สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ช่องเกษตร Happy นะครับ ก็จะมาให้ รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปี 2564/65 นะครับ โดยวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นะครับครม.อนุมัติวงเงิน 1,863 ล้านเศษนะครับ ในการช่วยเหลือประกันรายได้โครงการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ โดยรายละเอียดและคุณสมบัติของเกษตรกรนะครับ ที่จะได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็คือ เป็นการประกันรายได้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นอยู่ที่ 14.5% นะครับ โดยประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์นะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่นะครับ 30 ไร่ ครับ และก็ไม่ซ้ำแปลงนะครับ ไม่ซ้ำแปลงก็หมายถึงว่า ได้แค่เพียง 1 ครั้งนะครับต่อปีนะครับ โดยคุณสมบัตินะครับ จะต้องนะครับเป็นผู้ขึ้นทะเบียน การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็หมายถึงขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ และก็แจ้งวันปลูกนะครับ วันเพาะปลูกที่แจ้งในทะเบียนเกษตรกร ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2564 ครับ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นะครับ ครับ โดย รัฐบาลจะประกาศราคาครั้งแรกครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 นะครับ และก็จะประกาศอีก เดือนละ 1 ครั้งนะครับ เป็นจำนวน 12 เดือนนะครับ จนพูดง่ายๆก็ถึงเดือน ตุลาคม 2565 นะครับ และก็จะจ่ายเงินในช่วงเวลา ตามที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตามทะเบียนเกษตรกรนะครับ แล้วก็สำหรับอัตราผลผลิตเฉลี่ยต่อปีนะครับ ที่รัฐบาลนำมาคำนวณนะครับ เขาจะคำนวณ 3 ปีย้อนหลังนะครับคำนวณจากผลเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังนะครับ สำหรับปีนี้ครับผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ ใช้ในโครงการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็อยู่ที่ 700 กิโลกรัมนะครับ 700 กิโลกรัมพอดีเลยนะครับ ครับก็สรุปว่า โครงการนี้ครับ สรุปประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์นะครับ แล้วก็ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับ ก็ 700 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และก็เกษตรกรจะได้รับการโอนเงินนะครับ ตามช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้า ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอว่าจะเก็บเกี่ยวในเดือนธันวานะครับ ก็เขาก็จะได้รับการโอนเงินถัดมานะครับ หรือว่าภายในเดือนธันวานะครับ ครับผม ครับโอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ